ต้นมะเขือพวง ภาษา ภาษาไทยเรียกว่ามะเขือพวง ภาษาบ้านเฮากับมะแข้ง มะแข้ง มะแข้ง มะแข้งขมยายปะ เก็บมะแข้งขมนะครับเด้อ พืชผักสวนครัวรั้วกินได้ มีทั้งมะแข้งขม มะเขือพวง แล้วก็ ขิงข่าตะไคร้ครับ มีหมดเลยครับ อันนี้คือตะไคร้ ตะไคร้ครับ ตะไคร้ ตะไคร้ที่ปลูกไว้อยู่ ลาน ข้างบ้านนะครับ หน้าบ้านข้างบ้าน ครับ จะมีสวนกล้วย ป่าสวนกล้วยด้วยนะครับ อันนี้สวนกล้วยเนาะ สวนกล้วยจะเป็นกล้วยน้ำว้า กล้วยไข่นะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสวนหัวสิงไคนะครับ หัวสิงไค มีหลายกอแล้วครับกำลังแตกกอแบบงามเลยนะครับ หัวสิงไคนะครับเด้อ งามๆครับงามๆ อันนี้ก็ยังทันได้ขายอยู่ครับ ปลูกไว้เนาะปลูกไว้กันดิน นะครับผมอยู่นี่ อันนั้นกับหมักนาวครับมีหมักนาวน้ำอยู่ในสวนสวนหลังบ้านครับตอนนี้ มีหมักนาวหน่อยกำลังเต็มเลยครับมาเบิ่งหมักนาวหมักนาว หมักนาวเด้อพี่น้องเด้อหมักนาวนี่โอ้ยหลายๆเลย อันนี้พืชผักรั้วกินได้เนาะเกษตร พอเพียงครับพออยู่พอกินพอใส่ครับเห็นบ่ครับหมักนาว หมักนาวหน่อยหลายๆ ให้มันใหญ่ก่อนครับ หมักนาวหมักนาว ต้นหนึ่งครับอยู่นี่ปลูกไว้อยู่ริม คันนาครับนะครับอันทุ่งนาครับทุ่งนากำลังเขียวขจีเลย ครับนะพี่น้องเด้ออันนั้นตาเพิ่นกำลังไปขุดกล้วยนะครับปลูกกล้วยอยู่กลาง ทุ่งนาครับผม เพิ่นเอาต้นกล้วยไปขยายไปปลูกอยู่คันนา อันนี้ก็มะแข้งหรือมะเขือพวงครับ ได้น่าจะประมาณ ห้ากิโลได้แหละครับถุงนี้ ห้ากิโลได้อยู่บ่น้อนี่โอ้บ่ฮอดบ่ฮอดประมาณสัก สองโลนี่แหละได้ครับสองโล สองโลกว่าๆอ่า ยายเพิ่นกำลังเก็บมะแข้ง เอาไป แจกพี่แจกน้องครับ แจกพี่แจกน้องหรือว่าใครต้องการอยากได้ก็มาเอาได้ครับเด้อ เอาไปกินแลง ไปเฮ็ดกับข้าวแลงเนาะครับเนาะ มะเขือพวงหรือมะแข้งครับบ้านเฮา นะครับให้เบิ่งบรรยากาศรอบๆครับ พืชผักรั้วกินได้ปลูกในสิ่งที่กินกินในสิ่งที่ปลูกอันนี้แหละครับคือคำว่าพอพอเพียงพออยู่พอใช้สำหรับวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ตามรอยของพ่อหลวงของเฮานะครับเด้อพี่น้องเด้อ อ่าชมบรรยากาศครับมีทั้งขิงข่าตะไคร้นะครับมีหมดครับปลูกไว้ปลูกไว้ทุกอย่างเลยคนที่ปลูกก็เป็นคุณตาครับคุณตา คุณตาเพิ่นขยันขยันนี่ครับเพิ่นปลูกไว้ ให้ลูกให้หลานได้เก็บกิน <coughs> นะครับ ให้ชมบรรยากาศเนาะ อันนี้ก็เป็นสวน สวนตะไคร้สวนหยังครับ สวนกล้วย สวนหยังเพิ่นก็ปลูกไว้นะครับ ผลผลิต ไว้เก็บ กินนะครับ ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ สวัสดีครับ